เห็นแต่ข้างบน ถามเลยไหมหรือว่าอธิบาย
น้องก็ไม่ธรรมดาน้องก็แต่พี่ก็ แค่
ครับ
กันนะคะ
ต้องมองกล้อง
มอง
เราคุยกันอย่างนี้ก็ได้
สวัสดีค่ะน้อง ค่ะ นี่คือ คุณทรงธรรมเกิดแก่นนะคะซึ่งเป็นสถาปนิกออกแบบ เจดีย์ศรีนครนายกให้กับหลวงพ่อสมุกมลนะคะ อยากจะถามน้องตอนนี้นะคะว่าตอนนี้เจดีย์เราได้ดำเนินการไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ตอนนี้งานก่อสร้างโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็งานตกแต่ง รวมแล้วก็ประมาณ 80% คิดว่าสิ้นปีนี้งานตกแต่งอาคารภายนอกก็เสร็จสิ้นทั้งหมด อาจจะใช้เวลาประมาณ1 ปีที่จะ เสร็จภายในด้วยก็คือ ครบสมบูรณ์แบบเลยก็คือปลายปีหน้า
ตอนนี้ภายในได้ตกแต่งได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้ภายในเนี่ยส่วนใหญ่เป็นงานรายละเอียดครับเราต้องรอภายนอกเรียบร้อยแล้วเสร็จซะก่อนเราถึงจะทำงานภายในต่อได้แต่ว่าฐานชุกชีพระประธานก็ประดิษฐานเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเหลือเป็นงานเขียนลายตกแต่ง
และบานประตูบานใหญ่ก็ยังไม่ได้ติดใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังไม่ได้ติดตั้งบานประตูคืออย่างที่ว่าต้องรองานโครงสร้างหลักเสร็จก่อนมันถึงจะทำงานรายละเอียดได้ โดยภาพรวมก็เป็นไปอย่างที่ตั้งใจออกแบบไว้ตั้งแต่แรก ก็ยังขาดเงินสนับสนุนอยู่บ้างแต่ว่าก็ได้ ศรัทธาญาติโยมช่วยกันเยอะก็ทำให้งานก่อสร้างไม่หยุดชะงักเลย
แล้ววันนี้
ทั้งหมดนี่26 27 เดือนครับเราทำไป 80% ก็ถือว่าน่าพอใจ
ค่ะ
ครับ
ระยะเวลาสั้นนะคะถ้านับการสร้างมหาเจดีย์แบบนี้นะคะ
ครับ ครับ ถ้าเทียบกับที่วัดอื่นๆที่ได้ไปช่วยงานก็ถือว่าที่นี่เดินหน้าเร็วเร็วมากครับ
ค่ะ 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 เพราะว่ามาแต่ละครั้งก็เห็นองค์พระธาตุเจดีย์นะคะของเราเนี่ยได้ต่อเติมสร้างไปรุดหน้าได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะเป็นเพราะหลวงพ่อท่านนะคะได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วตามที่จิตศรัทธาของญาติโยมได้นะคะได้ร่วมเงินมา
ครับ
ทำบุญกับหลวงพ่อนะคะ
ก็ต้องย้ำว่าหลวงปู่จะบอกเสมอว่า
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ ไปสร้างเจดีย์ทั้งหมด
ค่ะ
ไม่มีเก็บไว้เลยผมรู้เรื่องนี้ดีเพราะว่าบางทีเงินสมทบทุนก่อสร้างมีติดบัญชีแค่ 2-3 พันเท่านั้นเองถวายมาเท่าไหร่ก็คือถอน
ค่ะ
เพื่อไปก่อสร้างทั้งหมดครับ
ค่ะเจดีย์ศรีนครนายกเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์ที่เป็นสีเป็นสิริมงคลกับชาวนครนายกทุกท่านเพราะฉะนั้น ท่านที่เป็นชาวนครนายกท่านที่อยู่ใกล้ จังหวัดนครนายกก็ขอเชิญท่านมีจิตศรัทธานะคะมาร่วมบุญกับหลวงพ่อได้นะคะที่วัดบุหัวแหวนอำเภอบ้านนาแห่งนี้นะคะ แล้วในวันนี้เรามีงานอะไรคะ
วันนี้เป็นงานยก พระที่ประดับซุ้มเชิ
อัญเชิญ ค่ะอัญเชิญพระประธาน
ญพระที่ประดับซุ้มครับเป็นพระพุทธเจ้าน้อยประดับซุ้มสี่ทิศของ อุโบสถกับพระธาตุครับ
ทั้งสี่ทิศนะคะสี่องค์นะคะพระพุทธเจ้าน้อยแต่พระประธานเราได้อัญเชิญเข้าไปใน
ใช่ ใช่ เรียบร้อยแล้วแต่ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสมโภชพร้อมกันทั้งหมด
เรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบคุณนะคะน้องทรงธรรมมากนะคะที่สละเวลานะคะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างเจดีย์ศรีนครนายกได้ว่าได้คืบหน้าไปถึงไหนนะคะท่านอย่าลืมนะคะท่านที่มีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมบุญก็นอกจากเหนือจากวันงานนี้แล้วก็สามารถมาร่วมบุญได้ค่ะและนอกจากนี้ในวันที่3พฤศจิกาย
ครับ
นนะคะใน จะวันออกพรรษาก็จะมีการทอดกฐินนะคะก็ขอเชิญท่านที่ว่างนะคะ มาร่วมในงานทอดกฐินกับหลวงพ่อได้ที่วัดบุหัวแหวนค่ะขอบพระคุณน้องมากนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แป๊บนึงนะคะ